สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าพี่น้องครับ ตี 5 กว่าๆ ตี 5 40 กว่านาทีนะพี่น้องเนาะ โชคหมาขาวพี่น้องครับ เช้านี้ก็สิพาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งบรรยากาศนำพี่น้องครับ รับชมบรรยากาศช่วงยามตี 5 สิ 6 โมงพี่น้องครับ ฟ้ากำลังสางเนาะ เถียงนาน้อยเฮานะครับ <coughs> บางคนบางท่านเนาะ ผู้ลางคนก็ยังบ่ตื่นพี่น้องครับ ยังบ่ตื่นดอก ยามมื้อเช้า ตื่นแต่เช้าหลายก็ได้ วันหยุดบ่วันหยุดก็ซ่างนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่มีงานประจำก็สิพากันตื่นนั่นแหละ ช่วงชีวิตที่อยู่ในเมืองใหญ่ๆ นะครับผม เมืองอุตสาหกรรมเมืองใหญ่ๆ นะครับ เพื่อไปทำงานนะครับผม เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพื่อสิหาอยู่หากิน หาเงินหาทองพี่น้องครับ ผู้ใดตื่นแล้วก็มานั่งกินกาแฟนะครับผม กินกาแฟมานั่งเบิ่งไลฟ์ มานั่งเบิ่งคลิปนะครับผม สำหรับบรรยากาศท้องทุ่งนา ถือว่าเป็นการกลับสู่ถิ่นฐานบ้านเกิดพี่น้องครับ ก็สิอัปเดตให้พี่น้องป้องปายเฮาได้เบิ่งอยู่เรื่อยๆ นะครับ ก็สิเบิ่งแนวหมู่นี่แหละพี่น้องครับ หาอยู่หาเบิ่งนำไฮ่นำนานะครับผม นี่ มีเบิ่งแสงแรกพี่น้องครับ แสงแรก แสงแรกของมื้อนี้พี่น้องครับ นะครับ แสงแรกของวันนี้เลยเนาะ กับบรรยากาศโชคหมาขาวพี่น้องครับ นี่พระอาทิตย์กำลังสิขึ้นจากขอบฟ้า บรรยากาศเสียงธรรมชาติยามมื้อเช้าพี่น้องครับ มื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อแรกนะครับ ถือว่าเป็นมื้อแรกในการสิดำเนินการในการสิมาไถหุดนาพี่น้องครับ นะครับ ในการสิมาไถหุดนา ณ โชคหมาขาวนะครับ หรือว่านาผมเองเนาะ ก็สิวิธีการไถ วิธีการเฮ็ด ก็เรื่องราวของนาเฮาก็ใช้รถไถพี่น้องครับ ใช้รถไถ ใช้วิธีการใช้รถไถมาไถนี่แหละนะครับ ง่ายๆ เนาะ เดี๋ยวไปเนี่ย ทีมงานนะครับ ทีมงานเฮากำลังตะเตรียมนะครับ ผมไฮ่นา กำลังเตรียมการเรื่องราวของความสะอาดสะอ้าน ช่างโอ๊ตในตำนานนะครับผมพี่น้องครับ เตรียมข้างๆ ไฮ่นาเฮานี่แหละมันฮกพี่น้องครับ ตั้งแต่ปีบางหัน ตัดไผ่ตัดหยังลงมาโปะไว้กับบ่เก็บบ่เมี้ยนนะครับ ใช้เวลา ตอนนี้ก็ถ่ารถไถพี่น้องครับ ถ่ารถไถที่สิมาไถ ทีมงานเก่าเนาะเนาะ ทีมงานเก่าพี่น้องครับนี่ เตรียมแหนงไผ่ขึ้นไปเก็บพี่น้องครับ นำข้างไฮ่นาเฮานี่แหละ บ่มีหยังหลายก็เตรียมถ่าเพิ่นนะครับผม ถ่ารถไถ เฮาซุมื้อนี้การไถไฮ่ไถนาโดยวิธีการ ใส่ควายใส่งัวเนาะพี่น้องครับก็สิบ่ค่อยมีแล้วนะครับผม เฮาก็บ่ได้เลี้ยงแล้วเพราะว่าด้วย นาก็บ่หลายซุมื้อนี่การเฮ็ดนาบ่หลายแล้วก็ ไม่ค่อยมีเวลา เห็นบ่ บ่ค่อยมีเวลาเด้ซุมื้อนี่นะครับผม ก็ต้องเป็นที่มาของการจ้างเนาะพี่น้องเนาะ เป็นที่มาของการจ้างมันด้วยบังคับด้วยงานบังคับด้วยเวลา นะครับผมพี่น้องครับคนก็น้อยลง การเฮ็ดไร่เฮ็ดนาซุมื้อนี่ก็บ่ได้ปราณีตบ่ได้แบบ เฮ็ดแบบสบายๆคือจั่งสมัยหมู่เฮาสมัยผมเองนะครับ คือสมัยนั้นเฮ็ดงัวเฮ็ดควายได้นะครับผมก็บ่ได้เร่งบ่ได้รีบอีหยังสมัยตะกี้ เฮ็ดไปก็ม่วนไปเมื่อยก็เซาพี่น้องครับเมื่อยก็นอนเว้นเลยซั่นนะ นะครับนี่คือการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแบบสมัยตาพ่อตาแม่เฮานะครับ แต่ว่าการเฮ็ดจังซั่นได้ไผสามารถเฮ็ดจังซั่นได้พี่น้องครับหนึ่งลดต้นทุนในการผลิต นะครับลดต้นทุนลดเรื่องราวของค่าใช้จ่าย หนึ่งเฮามีงัวมีควายของเฮาอยู่แล้วพี่น้องครับไถนะครับเฮาลงแฮงนะครับผมเฮาเป็นคนไถคนหยังเอาแต่ว่าคู่มื้อนี่มันก็จังที่เฮาฮู้พี่น้องครับ นะครับการใช้เครื่องจักรกลนะครับนวัตกรรม มาช่วยในเรื่องราวของอ้าวมีใครมาเนี่ยมาใครมาให้กำลังใจเนาะนี่เนาะ นี่ใครมาให้กำลังใจพ่อโอ๊ตวะ นี่หลานหน่อยเขามานำพี่น้องครับนี่เพิ่นมา สิมาเบิ่งพ่อเพิ่นทำงานเบิ่งเนี่ยนี่โอ้ย อ้าวนี่น้อง หงหยกสวัสดี FC ก่อนเร็วๆสวัสดี FC ก่อนค่ะสวัสดี FC ก่อนโบกมือบ๊ายบายก่อน โบกมือบ๊ายบาย FC หน่อย บ๊ายบาย FC ก่อนบ๊ายบาย FC สวัสดีค่ะพูดสวัสดีค่ะก่อน หอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อน จุ๊บบายนะครับเดี๋ยวพาน้องหงหยกลงมาเที่ยวนะคะ พาน้องหงหยกลงมาเที่ยว ไปหาคุณพ่ออยู่นู่นไป หาพ่อ น้องหงหยกลงมาเที่ยวเนาะมาดูทุ่งนามาให้กำลังใจคุณพ่อเลยนี่ นะครับก็บอกกันต่อพี่น้องครับนี่ เอากันต่อกันเรื่องเล่าของการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะนี่แหละมื้อแรกสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็สิได้ เล่าเรื่องเล่าแล้วก็เดี๋ยวถ่ารถไถเขาเจ้ามาพี่น้องครับถ่ารถไถมา รถไถสิมาไถนานะครับทีมงานเก่าอย่างที่บอกพี่น้องครับเนี่ยก็ ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับผมของผมเองนำที่จะเห็น สิได้สู่วิธีการเฮ็ดนาแต่ว่าก็ สิซ่อมเบิ่งซะก่อน <laughs> บ่ได้ลงมือลงอีหยังก็ดอกก็สิสนับสนุนก็สิเบิ่งซะก่อนเบิ่งทิศทางนะครับหลังจากนั้นต่อไปก็บ่แน่ปีหน้าปีในมากอะ เฮาก็ต้องลงมือนะครับผมลงมือเองอาจสิบ่ได้ลงมือเองหรือจังใดก็ เบิ่งสถานการณ์พี่น้องครับอาจสนับสนุนนะครับผมเพราะว่ามันเป็นนาของเฮาเองนะครับเบิ่งหลานเพิ่นก็เตรียมการของเพิ่นนะครับเตรียมการไว้นะครับ ตัดแต่งข้างนี่แหละข้างให้นาเฮานี่แหละ นะครับ นาก็บ่หลายดอกพี่น้องครับการเฮ็ดนาอยู่นี่ก็ประมาณ บ่เกิน4ไร่นะครับผมนี่พื้นที่หม่องนี้นะครับโชคหมาขาวเฮาบ่เกิน4ไร่นะครับเป็นการ ไฮ่ทุ่งนานะครับ นี่แหละพื้นที่ มันสิเป็นไฮ่ใหญ่ๆ นะครับผม แล้วก็มีการตัดแต่งเฮ็ดเป็นคันแทนาใหญ่นะครับผม เฮ็ดเป็นไฮ่ใหญ่ๆ เทื่อเดียว เพื่อมันสิง่ายพี่น้องครับ ง่ายในการเอาเครื่องมือเครื่องจักรนะครับผม รถถกรถไถเข้ามา มันสิง่ายขึ้นนะครับผม นี่นะครับ เนี่ย มีอยู่ส่ำนี่ หนึ่ง สอง นะครับผม สาม สี่ ห้า หก ประมาณนั้นนะพี่น้องครับ ประมาณหกไฮ่ใหญ่ๆ พี่น้องครับ แต่ว่าตะกี้มันบ่ได้เป็นสี่ ตะกี้มันเป็นไฮ่น้อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ตะกี้มันเป็นไฮ่น้อยๆ นี่ มีมาเรื่อยๆ นะครับผมพี่น้องครับ นี่ก็มีได้กิน พอได้กินอยู่เด้อพี่น้องนี่ เห็นบ่นี่ นี่ เป็นผักผลไม้ป่าพี่น้องครับ ต้นแคนาเฮาพี่น้องครับ เห็นบ่ แคนา นี่ก็ร่วงหล่นลงมาเนี่ย ผมก็เก็บไปลวกกินกับแจ่วกับป่นพี่น้องครับ เห็นบ่นี่ แคนาเนาะ นี่น้องหงส์หยกมาแล้วนี่ น้องหงส์หยกเพิ่นมาแล้วนี่ นี่เห็นบ่ น้องหงส์หยกมาเที่ยว มาเที่ยวทุ่งนา แต่มื้อนี้ก็ไถทุ่งนา สิมาไถหุนนาแล้วพี่น้องนี่ น้องหงส์หยกเนาะ นี่ก็มาเบิ่งป่านำ ระหว่างนี้เฮามาเบิ่งเตรียมสถานที่ในการเฮ็ดไถนานะครับ สิไถหุดนา เฮาก็มาเบิ่งป่าที่เฮาบ่ได้ปลูกนำแหน่พี่น้องเนี่ย ป่าบ่ได้ปลูกนี่มันก็เป็นซี่พี่น้องครับนี่ ง่าย เห็นบ่ เนี่ย ต้นพะยุง เฮ้ย บ่แม่นพะยุงเว้ย เป็นต้นประดู่ป่า ต้นแคนา มันก็อยู่จั่งซี้พี่น้องครับ นี่เกิดจากการปลูกเกิดขึ้นเองนะครับ เป็นป่าที่เกิดเองพี่น้องครับ มีต้นเม็ก ต้นติ้ว ผักติ้ว ผักเม็กพี่น้องครับเนี่ย ต้นส้มโมงพี่น้องครับเนี่ย โอ้ เห็นบ่ กินเองนะครับผม ไปต้มใส่ปลา ต้มใส่ปลาแซ่บๆ พี่น้องครับ ภาษาที่ผมเอิ้นอยู่ทางภาคอีสานบ้านเฮา อยู่บ้านเฮานี่ ผมสิเอิ้นผักต้นส้มเสี้ยวพี่น้องครับนี่ นี่ ต้นดำๆ นี่ โอ้ ยุงหลายเด้พี่น้อง ยุงหลายคือกัน นี่ ต้นส้มเสี้ยว นี่ เก็บไปเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีอยู่ในไฮ่ในนาเฮานี่ล่ะ นี่ต้นส้มเสี้ยวเฮานี่ เก็บไว้นะครับผม มันเป็นไม้ที่สามารถไปปรุงรสอาหารได้ ต้นส้มเสี้ยวเนาะ ป่าที่ไม่ได้ปลูก เห็นบ่พี่น้องครับเนี่ย บัดทีนี้คันแทนาเฮาก็เฮ็ดจั่งซี้พี่น้องครับ สมัยตะกี้สิบ่ได้เป็นคันแทนาใหญ่จั่งซี้เด้ เป็นคันแทนาน้อยนะครับ นี่ เฮ็ดใหญ่ๆ เลย เห็นบ่เนี่ย อันนี้ก็สิอยู่ประมาณ 4 เมตรนะครับผม บ่เกิน 4 เมตรดอกนะครับผม ความกว้างของคันแทนานะครับผม ดันดินขึ้นมาแล้ว เห็นบ่เนี่ย ต้นไม้มันก็เกิดเอาเองของมันพี่น้องครับ ข้อดีเฮาต้องมาปลูกเองเลยนะครับ ข้อดีของโชคหมาขาวเราก็คือเรื่องราวของการต้นไม้ที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติพี่น้องครับ เดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งเรื่อยๆ เนาะ เบิ่งไปเรื่อยๆ ที่เห็นบ่พี่น้องครับเนี่ย ไม้พะยุง โอ้ยโทษทีบ่แม่นไม้พะยุงพี่น้องครับ ไม้ประดู่ป่าพี่น้องครับนี่ต้นนี่เพิ่นยืนต้นตายซื่อๆเดี๋ยวต่อไปก็เป็นแหล่งพลังงานของเรานะครับเป็นแหล่งพลังงานของเรานี่ เอาไปเป็นฟืนพี่น้องครับเอาไปเป็นฟืน นึ่งข้าวนึ่งน้ำ ไม้ ประดู่เนาะไม้ประดู่ นะครับมันก็สิมีต้นนี่แหละหลักๆคือไม้ประดู่เต็งลังพี่น้องครับอยู่ โชคหมาขาวของเฮาหม่องนี้ซึ่ง เป็นพื้นที่หรือเป็นดินที่ เพิ่นมักอยู่นี่นะครับเพิ่นเกิดอยู่นี่หลายนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มกลับมานะครับผมสมัยตะกี้เหลือแต่ต้นพ่อต้นแม่มันเหลือถิ่มไว้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาเพิ่นเหลือไว้นะครับผมบรรพบุรุษของเฮาเพิ่นเหลือไว้ให้เฮานะครับ แสงแรกเนี่ยพี่น้องครับ แสงแรกกำลังขึ้นแล้วนะครับผมแสงแรกแสงแรก ตอนนี้ฝนได้ตกมามื้อหนึ่งนะครับผมอยู่เที่ยวหนึ่งตกลงมาแบบบักหนักเลยยังมื้อเช้าประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงกว่าๆนี่ มาแล้วน้องหงหยกนะครับผมนี่น้องหงหยกคุณมาเตรียมการสิไถนาน้องหงหยกกับคุณพ่อนะครับผมช่างโอ๊ตในตำนานนะครับ นี่แหละก็มาเบิ่งสาพี่น้องครับสาน้ำเฮาปีนี้เป็นจังไดแน่นะครับผมก็สิให้มาเบิ่ง สาน้ำของเฮา นี่ บ่แห้งนะครับผมพี่น้องครับ สาน้ำน้อยนี่บ่แห้งบ่เคยแห้งเลยนะครับผมแต่ว่าตกมาปีนี้พี่น้องครับ ถือว่าลงหลายเติบนะครับบ่แห้งแต่ว่าลงเด้ มันแห้งนี่ เห็นบ่พี่น้องครับเลี้ยวไปนะเห็นเขียวๆ เห็นเขียวๆนะ สาหร่ายน้ำพืชน้ำพี่น้องครับเป็นเถ้านะครับที่เห็นเขียวๆนะเป็นเถ้าเลยบ่เป็นแหนแดงบ่เป็นแหนแดงแหนเป็ดเด้พี่น้องครับเนี่ย นั่นแหละน้ำเหลือซ้ำนั่นพื้นที่เห็นบ่นี่สาหน่วยนี่ก็น่าสิประมาณไร่กว่าๆอยู่ดอก นะครับ ความกว้างความยาวเบิ่งเอาตามสายตาอยู่ในคลิปนี้จอมตอนนี้พี่น้องครับเนี่ย สาน้ำนี่ขนาดและนาแล้งนะ พฤษภานะประมาณวันที่10นะครับผม พฤษภานี่พี่น้องครับนี่ นี่นะพี่น้องนะให้เบิ่ง ความกว้างความยาวเนาะ ความกว้างของยาวของเพิ่น พื้นที่ลืมบอกไว้ฟังพี่น้องครับพื้นที่มองนี่เป็นหินลูกลัง หินลูกลังบ่เป็นหินลูกลังธรรมดาเด้พี่น้องครับหินลูกลังเป็นหินลูกลังก้อนใหญ่ๆพี่น้องครับเนี่ย คู่สาที่ผมยืนอยู่มองนี้นะเป็นขอบคู่สาที่เพิ่นดันขึ้นมาก็มีความกว้างก็สิประมาณ5 เมตรซะตีซะประมาณ5 เมตรเนี่ย ขอบคู่สาดันขึ้นสูงเลยนะครับผมนะ ประมาณ5 เมตรประมาณนั้นนะครับผมเห็นบ่ ตอนนี้สมัยตะกี้มันก็มีแต่หินลูกรังแดงๆพี่น้องครับนี่ดันขึ้นมาเห็นเป็นขอบภูสาเลี้ยวมากกระแดง เป็นแดงๆเลยพี่น้องครับก้อนหินนี่ย่างผู้ใดบ่ได้ใส่เกิบนี่ย่างมาบ่ได้เด้พี่น้องนี่ มันเป็นหินลูกรังก้อนใหญ่ๆแล้วก็เป็นแหลมหินแหลมๆแท่งเลย เหยียบนี่โอ้ยเลือดได้ละพี่น้องครับผู้ใดบ่ได้ใส่เกิบนี่มาบ่ได้ ตอนนี้เริ่มมีความอุดมสมบูรณ์โดยธรรมชาติ นะครับมีพืชน้ำผักพายใหญ่นะครับมีต้นผือต้นกกต้นหญ้าอิหยังต่างๆหน้าขี้เหือะ ผักตอบผักตบแตกหนอน้อยๆแน่ๆเห็นบ่เนี่ยปลาขึ้นพี่น้องครับปลา โอ้บางหันปลาขึ้นบ้วยโลดบางเนี่ย สานี่บ่ได้ปล่อยปลามาโดนแล้วส่วนใหญ่ก็สิมีแต่ปลาธรรมชาติพี่น้องครับ นะครับมีแต่ปลาธรรมชาติที่อยู่นะครับบ่ได้ปล่อยมาโดนแล้วเดี๋ยวต่อไปก็สิมีการบริหารจัดการนะครับผมก็สิไปหาพันธุ์ปลามาปล่อยนะครับผมให้น้ำมันหลายจักหน่อยซะก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะมีการระวังป้องกันจักหน่อยเพราะว่ามีแต่เจ้าของพี่น้องครับสาโน่นนี่เจ้าของหลายนะครับมีแต่เจ้าของมาหาอยู่หากินอยู่นี่เจ้าของอีหลีเนี่ยบ่ได้กินเลยพี่น้องครับเนี่ย ปูปลาหน้าน้ำเจ้าของอีหลีบ่ได้กินเลย <laughs> เอานะครับนี่คือระบบน้ำของเฮานะครับผมซึ่ง ก็ยังบ่ได้บริหารจัดการอย่างดอกพี่น้องครับ เพิ่งสิกลับมาอยู่บ้านนะครับเมื่อวันที่10นะครับผม10 เมษายน 2568ที่ผ่านมานี่แหละ โอ้นี่มันผงน้ำบ่เนี่ย นี่ เบิ่งนี่พี่น้องเด้อสงสัย หูน้ำมันหัวนะครับ หูน้ำมันหัวบ่ยังไงนี่ นี่ต่อไปนะครับผมก็ต้อง หลายอย่างหลายแนวนะครับ ต้องเรียนรู้ไปซะก่อนล่ะถือว่าเป็นมือใหม่นะพี่น้องครับถือว่าเป็นมือใหม่ในการเฮ็ดนาของปีนี้ปีแรกปี68นะครับ ฤดูการทำนานะครับเตรียมการไว้ เนาะคลิปนี้ก็พาพี่น้องเข้ามานี่แหละติดตามรับชมเรื่องราวของบรรยากาศโชคหมาขาวยามมื้อเช้าพี่น้องครับ แล้วก็เอาเรื่องการ เฮ็ดนาของปีนี้ฤดูการปักดำมาฮอดแล้วนะครับผมก็ ต้องพึ่งพาอาศัยลูกหลานพี่น้องครับ ซะก่อนนะครับผมเขาเคยเฮ็ดมาก่อนเฮาเขาอยู่นี่เขา ดำรงชีวิตอยู่ในนี่แหละ หลักๆพี่น้องครับก็ต้องใช้เครื่องจักรกลพี่น้องครับเครื่องไม้เครื่องมือรถตอกรถไถ แรงงานก็ต้องจ้าง ซะก่อนพี่น้องครับเพราะว่าเขาก็มีซ้ำนี่แหละพี่น้องครับเขามีซ้ำนี่ ได้ยินข่าวว่าปีนี้แม่เพิ่นสิใส่วิธีการเนาะต้องลองหว่านเบิ่งมันสิเป็นจังได๋สิได้กินบ่นะครับผมสมัยตะกี้ใส่วิธีการดำมือเฮานี่แหละพี่น้องครับแล้วก็จ้างพี่น้องปองปายเฮาเนาะ มาช่วยกันดำนี่ นาก็พอได้อยู่พี่น้องครับพอได้อยู่นะครับพอได้อยู่ได้กินอยู่สำหรับเรื่องเหล้าเรื่องข้าวเรื่องน้ำเนาะพอได้อยู่ได้กินอยู่ ด้านหลังเขาก็เป็นอุโมงค์ต้นไม้พี่น้องครับเห็นบ่ อุโมงค์ต้นไม้ซึ่งมันเกิดเองด้วยนะครับ ตัวผมเองยังไม่ได้มาบริหารจัดการนะครับผมเดี๋ยวต่อไปคันนาตรงเนี้ยก็ จะเพิ่มเติมเรื่องราวของตัวต้นไม้นะครับ ทั้งไม้ป่าและไม้ผลเนาะเนี่ยเป็น ถือว่าเป็นการมาบันทึกไว้ในคลิปนี้ด้วยนะครับผมกับงาน ซึ่งมันเยอะแยะมากมายนะครับผมที่ผมมาเห็นนี่มันเยอะมันน่าลุยมากๆเลย นะครับก็จะทำไปตามกำลังของเราแหละ นะครับทำไปตามกำลังซึ่งเรามีนะครับผมและก็สิ่งที่เราอยากจะได้เห็นบ่พี่น้องครับ สิ่งที่เกิดจากป่า เห็นบ่พี่น้องครับ สิ่งที่เกิดจากป่าเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยสิ่งที่มันจะสร้างมูลค่าให้เราพี่น้องครับเห็นบ่ ไม่ยังหูบ่พี่น้องครับเห็นบ่ เม็ดไม้พี่น้องครับเนี่ย เห็นบ่ เขาก็ปลิวไป ตอนนี้ผมก็บริหารยังไม่ได้บริหารจัดการเห็นบ่พี่น้องครับนี่ ต่อไปก็ต้องมีการเพาะต้นไม้เพาะกล้าหรือไม่ก็ปล่อยนะครับผมปล่อยให้เขาโยงสี่การปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูก ต้นใดมันสมบูรณ์มันก็สิเกิดเอาเองพี่น้องครับเห็นบ่เต้มาใหญ่อยู่นี่ นี่เห็นบ่พี่น้องครับ ปล่อยให้เขาอยู่ของเขานะครับผมพยุง ไม่ใช่พยุง อันนี้ไม่ใช่พยุงขอโทษขออภัยนะครับผมประดูนะครับประดูป่าประดูหน้าเขานี่แหละพี่น้องครับเห็นบ่ ต้นนี้เป็นต้นซึ่งเป็นต้น เอาง่ายๆคือต้นแม่ต้นดั้งเดิมเลยที่มันเคยอยู่นี่ นะครับผมจนเท่าตัวมือเนี่ยยังอยู่นี่แล้วก็ต้นลูกต้นหลานทั้งเบิดเนี่ยที่เขาย่างผ่านมาเนี่ย เห็นบ่ นี่ต้นลูกต้นหลานมันแล้วนะครับผม นี่แหละทั้งด้านนี้นะครับผมพี่น้องครับด้านนี้ก็สิติดลำห้วยนะครับลำห้วยคอของเฮา นี่ ไอ้หน้าด้านนี้ก็สิประมาณ 2-3 ไร่พี่น้องครับนี่ประมาณนี้แหละบ่ได้หลาย 2-3 ไร่เฮ็ดไร่ใหญ่ๆเลยรถไถลงง่ายๆนะครับไถนานะครับ นี่ห้วยคอเฮานะครับ มาด้านนี้ก็เป็นห้วยนะครับเห็นบ่ อาทิตย์ พระอาทิตย์แสงแหลกของเฮาพี่น้องครับกำลังขึ้นแล้ว นี่ลำห้วยนะครับ ลำห้วยเนาะ ลำห้วยธรรมชาติ ตั้งแต่เกิดมากับพ่อโลดพี่น้องครับนี่ห้วยลำนี่นะครับ ลำห้วยธรรมชาติ โอเคเนาะสำหรับ เช้าวันนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องปองป่ายเฮาหลายผู้หลายคนนะครับผม ทั้ง FC ใหม่ FC เก่านะครับผมที่ติดตามรับชมเรื่องเล่าวของ บรรยากาศ โชคหมาขาวของเฮาแล้วก็เรื่องราวของการเตรียมการนะครับผมเตรียมการ ที่มา ไถนานะครับผมเตรียมการ ไถหุดไถนาปักดำฤดูการปักดำมาถึงแล้วนะครับผมพี่น้องครับพฤษภา นะครับ ขอบคุณผู้ที่ติดตามรับชมนะครับผม กดเข้ามาติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์นะครับ แสดงความคิดเห็นนะครับ เอาไว้ติดตามกันในคลิปหน้านะครับผมพี่น้องครับ ขอจงมีความสุขและสวัสดีครับผม